สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำ FORKLIFT นะคะ ยก สองจุดห้า ตัน คันนี้จะเป็น TOYOTA รุ่น ห้า FD ยี่สิบห้า นะคะ เดี๋ยวเราชมสาธิตกันเลยค่ะ ตัวเสานะคะ ความสูงเสาจะอยู่ที่ สาม เมตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ อันนี้ความสูงเสาอยู่ที่ สาม เมตรนะคะ คันนี้ยกได้ สองจุดห้า ตันค่ะ ตัวยางนะคะ คันนี้จะเป็นยางตันทั้ง สี่ ล้อแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ สอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ